พ่อแม่จะสรรหาอะไรมาให้เรากินผ่านสะดือผ่านโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ เราลืมใช่ไหมเราลืมตัวตนเราไปว่าเราจริงๆเรามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ โลกนี้มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดอะสำหรับเราอะ ทุกคนลองนึกถึงไอ้ต้นกะเพราไหม ทำไมเรายิ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อะทุกคน ไอ้ข้างบ้านเราอะมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติอะทำไมเราไปเด็ดมันยิ่งเด็ดมันยิ่งเกิดอะ เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ ขอบคุณสิ่งที่เรามีหรือว่าแบบตื่นเต้นหรือว่าแบบมหัศจรรย์ในสิ่งที่เรามีได้ ไอ้ความรู้สึกนั้นน่ะมันจะ เขาเรียกอะไร มันจะแผ่ออกไปอ่ะมันจะขยายอ่ะแล้วมันก็ไปดึงดูดความมั่งคั่งอย่างอื่นเข้ามาแต่วันนี้พวกเรามองคำว่าร่ำรวยอ่ะเป็นตัวเงินอย่างเดียว เช่นรวยของคุณเป็นยังไง5 ล้าน10 ล้านเป็นแค่ตัวเงินใช่ไหม5 ล้าน10 ล้านอ่ะใช้ปี2 ปีก็หมดนะ แต่ถ้าเราพูดถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อ่ะ ใช้ยังไงก็ไม่หมดอ่ะทุกคน ทุกคนลองเปลี่ยนใหม่นะว่าความรวยของทุกคนน่ะ ให้เปลี่ยนมาใช้ว่าเป็นคำว่ามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ถ้าเราวันนี้ยังไม่สามารถขอบคุณในสิ่งที่เรามีได้อะทุกคนเราก็จะอยู่ในเลนไล่ล่าอยู่ในเลนของความขาดแคลน พอขาดมันก็ยิ่งไล่ล่ามันก็ต้องทำอีกเยอะอีก เอาไปอีกออกไปอีกหาอีก เนี่ยคือเราอยู่ในพลังงานของเลนไล่ล่าแต่ถ้าเราอยู่ในเลนที่เป็นดึงดูดอะดึงดูดที่เราดึงดูดมาตั้งแต่เราอยู่ในท้องอะที่เรามีศักยภาพนั้นอยู่แล้วทุกคนเท่าเทียมกันตอนนี้เรากำลังลืมเนาะลืมว่าตัวเราอะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เราลืมไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีอยากได้อยากเป็นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนกลับมาข้างในกลับมาซาบซึ้งในสิ่งที่เรามี เดี๋ยวเราอะ พอเราซาบซึ้งความซาบซึ้งนั้นน่ะมันจะเต็มทุกคนมันจะอิ่มมันจะฟูอยู่ข้างในเราอ่ะ มันจะรู้สึกว่าเรามั่งมี ทีเนี้ยพอเรารู้สึกว่ามั่งมีใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา สามารถที่จะรู้สึกมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้อ่ะ เหมือนกับตั้งแต่ที่เราเกิดอ่ะที่เราเป็นเด็กเบบีอ่ะตั้งแต่ยังอยู่ในท้องด้วยซ้ำอ่ะ ปู่ย่าตายายสรรหาอะไรมาบำรุงบำเรอความเป็นแม่เพื่อให้เด็กในท้องเขาแข็งแรงใช่ไหม แล้วยิ่งไปกว่านั้น พอก่อนที่จะคลอดออกมา ก็สรรหาต่างๆมารับขวัญเด็กโดยที่เด็กไม่ได้ร้องขอ นั่นน่ะคือธรรมชาติของเรา เราอะอยู่ในกฎของ manifest อยู่ในกฎแรงดึงดูดอะ โดยธรรมชาติ และเราอะเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว เราคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทุกคน เพียงแค่เราลืมไป แต่วันเนี้ยสิ่งที่เรามันจะกลับคืนมาได้ที่เราจะสามารถจำตัวเองได้อะ คือเรากลับมาขอบคุณตัวเอง เราก็กลับมาขอบคุณร่างกายเรา เรากลับมาขอบคุณในสิ่งที่เรามี อันนี้ทุกคนเก็ตไหม ทีเนี้ยความมั่งมีนั้นน่ะมันจะค่อยๆก่อตัว มันจะค่อยๆเติบโตขึ้นในจิตใจเรา แล้วความรู้สึกมั่งมีนั้นน่ะมันก็จะค่อยๆขยายไปดึงดูด สิ่งที่คู่ควรกับเรามาให้เราโดยธรรมชาติ และ แน่นอนถ้าเราmanifest หรือเรา manifest ที่จะได้มากกว่า ได้มากกว่าสิ่งที่เราได้มาน่ะ นั่นคือเราจะต้องขยายการเป็นเราด้วย การขยายความเป็นเราก็คือ เหมือนเราอัปเกรดตัวเองขึ้นน่ะทุกคน อาจจะเหมือนถ้าเป็น ในทางโลกก็จะแบบอยากได้เงินเยอะขึ้นก็ไปเรียนปริญญาเอกปริญญาโท อันนี้เราแต่ในกลับกันในทางโลกข้างในอ่ะ เราแค่ขยับการเป็นเรา เราแค่ขยับการเป็นเราให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรา manifest กับสิ่งที่เราต้องการ กับสิ่งที่เราดึงดูดไว้ กับสิ่งที่เราเสกไว้ การขยายการเป็นคือการขยายการเป็นเรา และสิ่งนั้นน่ะ มันจะต้องยิ่งใหญ่นะทุกคน ถ้าสิ่งที่เรา ร้องขอหรือสิ่งที่เราmanifest หรือสิ่งที่เราเสกเอาไว้อะ มันมีมูลค่าเยอะ นั่นหมายถึงเราอะ ต้องขยับการเป็นให้สอดคล้องกับสิ่งที่เรา manifest ไม่ใช่ โอ้อยากได้10 ล้าน อยากได้10 ล้าน แต่ทุกคนยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ยังเป็นมนุษย์เงิน 15,000 ที่ไม่ได้พัฒนาหรือว่าให้อะไรกับโลกอ่ะ โลกจะให้อะไรกับเรา เป็นของขวัญเราก็ต่อเมื่อที่เรา ส่งหรือให้อะไรกับโลก อันนี้ทุกคนเก็ตไหม เพราะฉะนั้นการที่เรากลับมาที่จะจำตัวเองได้อะทุกคน หนึ่งอะมันต้องทำสมาธิ หนึ่งมันต้องทำสมาธิ เพื่อที่จะ หลับตาแล้วกลับมาข้างใน แล้วการเชื่อมโยงตัวเองคืออะไร การจูนจิตคืออะไร ก็คือการที่เราอะ บอกขอบคุณร่างกายเรานี่แหละ คือการที่เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับร่างกายเรา คิดถึงเขาคิดถึงสมองขอบคุณสมองนะที่ทำให้ฉันมีความคิดไอเดียที่มันหลั่งไหลพรั่งพรูที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ขอบคุณตานะที่ทำให้ฉันมองเห็นว่าโลกนี้มันช่างสวยงามขนาดไหน ขอบคุณหัวใจนะที่ทำให้ชีวิตฉันน่ะอยู่ต่อเพื่อสร้างคุณค่าให้กับชีวิตผู้คนมากมาย ขอบคุณมือสองมือนี้นะที่ทำให้ฉันได้หยิบจับเงิน10ล้าน20ล้าน ขอบคุณสองเท้านี้ที่พาให้ฉันไปเที่ยวได้ทั่วโลก เนี่ยคือการเชื่อมโยงทุกคน เนี่ยคือการกลับมาสร้างโลกภายในเพื่อสะท้อนโลกภายนอก และในโลกเนี้ยในโลกที่เราอยู่เนี่ย โลกภายนอกอ่ะคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือโลกภายใน โลกภายในคือการเชื่อมโยงตัวเองนี่แหละ เชื่อมโยงตัวเองบอกรักขอบคุณตัวเองผ่านการทำสมาธิ เราออกไปใช้ชีวิตกลับมาทำสมาธิเพื่อเติมกำลังจิต เราออกไปใช้ชีวิตกลับมาทำสมาธิเพื่อเติมกำลังจิต วันละ5นาที10นาที เพียงพอแล้วทุกคน แล้วทุกคนจะกลับ แล้วทุกคนจะค่อยๆ กลับเข้าสู่ ความเป็นธรรมชาติของตัวเอง นั่นคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่ทุกคนน่ะมีอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้นะ ต่อให้จะมาแบบโอ้โหมาพูดแบบสวยหรู มาพูดแบบสวยงามภาพสวยงาม แต่ทุกคนต้องให้เวลาตัวเองที่จะ ค่อยๆได้กลับเข้ามา บางทีทุกคนอาจจะคนนี้ยายคนนี้เขาพูดดี แต่ทำไปลืมหรือว่าแบบทำไม่ได้ต่อเนื่อง ก็ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยตัวเองว่าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่ อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งที่มนุษย์มี มนุษย์สามารถ ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ